ก็คือเราเป็นสมาชิกของกลุ่มสตรีค่ะ แล้วก็ได้มีโอกาสกู้เงินสตรีมาลงทุนในการรับซื้อดอกเกลือ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองค่ะ แล้วก็ได้นำเงินมาต่อยอดให้กับสมาชิก โดยการที่รับซื้อดอกเกลือโดยตรงจากสมาชิกของเรา สมาชิกในกลุ่มของเราก็มีอาชีพทำนาเกลือ และชุมชนของเราก็มีอาชีพทำนาเกลือ แล้วเราก็คือเจอปัญหาเกลือราคาตกต่ำ แล้วเราก็เลยมาจับตลาดโดยการขายดอกเกลือเพื่อเพิ่มมูลค่า แล้วก็เพิ่มรายได้ให้แก่สมาชิก โดยการทำนาเกลือเนี่ย เกลือมันจะได้ดอกเกลือเป็นอันดับแรก เราก็จะให้สมาชิกเนี่ยช้อนดอกเกลือมาขายเราเพื่อจะเพิ่มราคาแล้วก็มูลค่า เพราะว่าดอกเกลือเนี่ยจะได้ราคาดีกว่าการขายเกลือเม็ดธรรมดาปกติทั่วไป เนื่องด้วยว่าการทำนาเกลือของเราเนี่ยราคาเกลือมันตกต่ำแล้วการที่ได้ ค่าขายเกลือมาเนี่ยมันไม่พอต่อการที่ว่าเราจะจ่ายให้กับป้าที่ว่านำดอกเกลือมาส่ง แต่การที่เรากู้กองทุนบทบาทสตรีไว้เป็นเงินสำรองเราก็สามารถนำเงินนี้จ่ายให้แก่ป้าแกไปได้เลย โดยที่ป้าแกไม่ต้องรอว่าเราจะต้องไปขายของในรอบเดือนหรือสองเดือนก่อน เพื่อจะได้เงินนี้กลับมาจ่ายค่าดอกเกลือให้ป้าแก แล้วการที่เราจ่ายเงินก้อนให้ป้าแกเนี่ยป้าแกสามารถเอาไปใช้จ่ายในครัวเรือน หรือว่าเอาไปต่อยอดในการทำนาเกลือครั้งต่อไปของเขาได้ แล้วก็ไม่ว่าสมาชิกคนไหนจะนำเกลือมาส่งเรา เราก็สามารถจ่ายเงินก้อนโดยที่ไม่ต้องรอขายของต่อไปได้ สมาชิกก็สามารถนำเงินเนี่ยไปบริไปใช้ในครอบครัวไปซื้อกับข้าวให้ลูกให้หลานได้เลยค่ะ จุดประสงค์ทำไมเราถึงกู้เงินบทบาทสตรี อันดับแรกก็คือเป็นเงินที่กู้ง่าย แล้วก็ดอกถูก แล้วเราสามารถผ่อนจ่ายทั้งต้นทั้งดอก โดยที่ไม่มีปัญหา แต่ถ้าเกิดเราไปกู้เงินข้างนอกค่ะ บางทีเราสามารถจ่ายได้แค่ดอก เพราะเราจะเจอดอกที่แพงกว่านี้ เป็นการเพิ่มรายได้ให้แก่คนในชุมชน แล้วก็คนที่มีอาชีพทำนาเกลือ เพราะว่าการที่ช้อนดอกเกลือมาส่งเราเนี่ยค่ะ มันจะเป็นรายได้เสริมที่เพิ่มขึ้นนอกจากการขายเกลือแกงเป็นเกลือเม็ดธรรมดา นอกจากเราจะขายดอกเกลือปกติแล้วนะคะ เราจะมีการนำดอกเกลือมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆค่ะ แล้วก็เช่นเป็นสบู่ เป็นครีมขัดผิวขัดหน้า เป็นเกลือสปา เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับเกลือของเราด้วยค่ะ
เริ่มแรกนะคะจากจากการรวมตัวกันของเราเนี่ยเราก็มานั่งคุยกันนะคะว่าเราจะหาอาชีพเสริมซึ่งปกติเรามีอาชีพหลักอยู่แล้วแต่เราจะหาอาชีพเสริมยังไงที่จะให้เอ่อรายได้เราเพิ่มขึ้นนะคะจากตรงนี้ประจวบกับเรา มาเจอกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะคะ เข้ามาพอเรารู้จักกองทุนนี้ เราก็เลยรวมตัวกันลองเขียนโครงการเข้าไปนะคะ ก็ได้อนุมัติค่ะ กองทุนนี้นะคะ เข้าถึงง่าย ไม่ยุ่งยากนะคะ แค่รวมตัวกันแค่สามคน แล้วก็เขียนโครงการเสนอเข้าไปนะคะ จากการที่เราได้งบประมาณจากกองทุนนี้นะคะทำให้เรา มี อาชีพปกติเป็นอาชีพเกษตรกรอยู่แล้วนะคะ ได้กองงบกองทุนนี้มาก็เท่ากับเรามาต่อยอดเกี่ยวกับ เกษตรการเลี้ยงไก่ไข่ของเราขึ้นไปอีกนะคะ เพิ่มจำนวนแล้วก็เลี้ยงสัตว์น้ำเลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้งเข้ามาค่ะทำให้เรามีรายได้เสริมเพิ่มมากขึ้น นอกจากจะมีรายได้เสริมจากในกลุ่มแล้วนะคะ เรายังมีคุณภาพชีวิต ที่ดีขึ้นของกลุ่มของ ชุมชนอีกด้วยค่ะ
เรื่องการดำเนินงานของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะครับก็เป็นนโยบายสำคัญของรัฐบาล ในการที่จะกระตุ้นนะครับให้ ทางสตรีเนี่ยนะครับได้มีช่องทางในการที่จะประกอบอาชีพนะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่รัฐบาลได้มอบหมายให้กรมการพัฒนาชุมชนเป็น หน่วยในการที่จะดำเนินการบริหารจัดการ นะกองทุนพัฒนาสตรีเนี่ยเป็นกองทุนที่มีดอกเบี้ยต่ำนะต่ำมากๆนะครับแล้วก็สามารถที่จะเปิดโอกาสให้สตรีเนี่ยรวมกลุ่ม กันขึ้นมาแล้วก็ กู้เงินจากกองทุนพัฒนาสตรีไปประกอบอาชีพเป็นการสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ นะครับแล้วก็กระตุ้น ในเรื่องของการที่จะทำให้พี่น้องที่เป็นสตรีนะครับเป็นสมาชิกกองทุนพัฒนาบทสตรีเนี่ย ได้ไปดำเนินการในเรื่องของการที่จะมีรายได้ไปดูแลไปจุนเจือครอบครัวได้ต่อไปอย่างต่อเนื่องนะครับก็ถือว่าเป็นโครงการที่มีความสำคัญที่รัฐบาลได้เปิดโอกาสให้สตรีทุกกลุ่มนะครับได้มีโอกาสเข้าถึงแหล่งทุนนี้ครับ
จึงอยากเชิญชวนสตรีนะคะ ที่มีอายุตั้งแต่ สิบห้า ปีขึ้นไปนะคะ เข้ามาเป็นสมาชิกกองทุนบทบาทสตรีนะคะ
เพื่อจะได้รับโครงการดีๆ ไม่ว่าจะเป็นงบอุดหนุนสตรี การกู้สตรีที่มีดอกถูก ให้มีรายได้ แล้วก็มีอาชีพ แล้วก็มี กิจกรรมดีๆ แก่สตรีต่อไป